รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิเยียเพียซาคแมค่ะ รายการนี้ต้องการให้ผู้รักการเรียนรู้ภาษาเขมร ได้มีทักษะในด้านการฟังและการพูดภาษาเขมรค่ะ มีบทสนทนาที่ชาวกัมพูชาจะมาแสดงบทบาทสมมุติให้เราได้ชมกันค่ะ ลองฟังสำเนียงพูดของเขากันก่อนเลยนะคะ
សូមទោសចាស តើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ?
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា?
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
ចាស អរគុណ។
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะฟังกันออกบ้างไหม บทสนทนานี้ นุชถามกร ขอให้อธิบายถึงการเดินทางไปโรงพยาบาลรามาธิบดีให้ฟังค่ะ เราได้จัดทำตัวอักษรขึ้นหน้าจอตามคำอ่านในพจนานุกรมภาษาเขมร เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถพูดตามได้ ลองฟังสำเนียงของชาวกัมพูชาอีกครั้งนะคะ
សូមទោសលោក តើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ?
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា?
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ។
ចាស អរគុណ។
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะฟังกันออกบ้างไหม รายการนี้ต้องการให้ผู้ชมมีทักษะในการฟังสำเนียงภาษาจากเจ้าของภาษา ถ้าติดตามตอนต่อๆไป ก็คงจะคุ้นเคยกันมากขึ้นละค่ะ สำหรับบทเรียนในตอนนี้มีอะไรบ้าง เชิญพบกับอาจารย์พลอยแสงลอย วิทยากรประจำรายการ ท่านเป็นราชบัณฑิตที่เชี่ยวชาญด้านภาษาเขมร เป็นอาจารย์สอนภาษาเขมรประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
การบอกตำแหน่งและทิศทางวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบอกตำแหน่งและทิศทางที่เป็น ภาษาเขมรโดยเฉพาะ ทิศทางหรือสถานที่ต่างๆที่เราจะสอบถามเนี่ย เราก็ต้อง สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยคือเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจะถามบุคคลหรือถามใครเนี่ยเราก็ต้องถามว่าต้องขึ้นต้นโดยคำว่าโซมโต นะครับขึ้นต้นว่าโซมโตนะครับ พอเสร็จแล้วพอโซมโตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ระบุบุคคลที่เราจะถาม เช่นถ้าหาว่าเป็นคนที่ หนุ่มสาวหรืออะไรเนี่ยเราจะเรียกว่าบองก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายก็บองปรอ ถ้าเป็นผู้หญิงก็บองสไรนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอายุมากขึ้นมาหน่อยก็ ถ้าเป็น ผู้ชายก็อาจจะเรียกว่าปูปูเนี่ยแปลว่าคุณอานะครับหรือคำว่าลุงนี่ก็ อมนะครับอมเสร็จแล้วก็จะต่อด้วยคำว่า โซมโตหลกปูเนี่ยโซมโตหลกปูขอโทษคุณอานะครับอย่างนี้แบบลักษณะโซมโตหลกปูสเกลสเกลหรือคำว่าส่วนมากจะใช้คำว่าดังนะครับดังเพลาเตาแล้วก็ระบุสถานที่นั้นไปเช่นว่า โซมโตหลกปูสเกลเพลาเตาสวนจตุจักรเตเนี่ยสมมติว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าเราที่เป็น หรือคนขแมรหรืออะไรต้องการจะถามเนี่ยเราก็ถามในลักษณะสเกลหรือดังเพลาเตา สวนจตุจักรเตเนี่ยก็ถ้าหาว่าเขา เขารู้จักเขาบอกว่าอ๋อสเกลนะสเกลทีนี้เราจะถามต่อเขาบอกว่าสเกลถ้าหากว่าสเกลเนี่ย ก็แสดงว่าเขารู้จักเส้นทางที่จะไปนะครับรู้เส้นทางที่จะไปนอกจากนี้เนี่ย <coughs> สถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็เติมได้เลยนะครับเติมได้เลยก็คือคำแรกที่ก่อนจะถามเขาเนี่ยต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าโซมโตนะครับแล้วก็ต่อด้วยโลกก็ได้แล้วก็หรือก็เนียงก็ได้นะครับเนียงก็ได้เนียงนี่ก็แปลว่าหนูหรือเธอนะครับหนูหรือเธอได้นี่ที่เป็นผู้หญิงถ้าหากว่าที่เป็นอาวุโสนิดหนึ่งอาจจะเป็นว่าบองบองปรอบองสไรบองปรอก็คือพี่ชายบองสไรก็คือพี่สาวแล้วก็ปูลกปูลกอมรายได้ทั้งนั้นนะครับสเกลหรือดังเพลาเตานะเพลาเตานะครับเพลาเตาสวนจตุจักรเตอันนี้คือไปสวนจตุจักรแต่หากสถานที่อย่างอื่นเราก็ระบุชื่อสถานที่นั้นนั้นไปเลยแล้วก็ เพลาเตาเตนะใช่ป่ะ โซมโตลกอมครับโซมโตลกอมลกอมเนี่ยหมายถึงว่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนละโซมโตลกอมสเกลเพลาเตาเตาอะไรเตามุนตีแปดรามคำแหงเตเนี่ยก็อย่างโรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเตามุนตีแปดรามคำแหงเตสเกลเพลาเตา มุนตีแปดรามคำแหงเตโอ้สเกลแล้วก็บอกว่าสเกลสเกลเสร็จแล้ว <coughs> เขาจะบอกว่ารู้จัก
សូមទោសលោក តើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ?
បាទ ខ្ញុំស្គាល់។
โอ้สเกลแล้วก็บอกว่าสเกลสเกลเสร็จแล้ว เขาจะบอกว่ารู้จัก พอเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อบอกว่ารู้จักเนี่ยเราสมมุติว่าเราไม่รู้จะไปยังไงแบบเต้าบ้านยังไม่ จะไปได้ยังไงนะครับเต้าบ้านยังไม่จะเต้าเต้าบ้านยังไม่ไปได้ยังไงก็บอกว่าเขาก็จะบอกโอ้จีตะซีนะครับจีตะซีเต้าอันนี้ตะซีก็ตะซีนะครับ แล้วก็บอกว่าสมมติว่าเราสเกิลสมมติว่าเราถามว่าปีกไลนี้ชงายเตนะครับจากนี้ไกลไหมชงายเต อ่าทีนี้สมมติว่า คนที่เราถามเนี่ยเขาก็จะตอบสมมุติว่าเขารู้ว่ามันประมาณ ไกลจากที่นี้ประมาณ สิบกิโลเมตรก็บอกชงายปีกไลนี้ ดบกิโลเมตรนะชงายปีกไลนี้ดบกิโลเมตรก็แสดงว่าห่างจากที่นี่เนี่ยสิบกิโลเมตรเต้าบ้านอย่างไม่ เต้าบ้านอย่างไม่ไปได้อย่างไรนะครับไปได้อย่างไรเนี่ยเต้าบ้านอย่างไม่ก็บอกว่าเต้าดอยตะซีอ่าเต้าดอยตะซีตะซีก็คือไปด้วยรถแท็กซี่หรือเต้าดอยรถเมล์เราเนี่ยนะรถเมล์ก็เรียกว่า รถยนต์ชนวลทีนี้ไอ้คำว่า รถยนต์หรือภาษาพูดในเพียซาคแมร์เนี่ยส่วนมากจะไปพูดว่าลานลานนะครับลานเนี่ยเป็นภาษาดั้งเดิมก็เรียกเป็นภาษาพูดนะครับแต่ภาษาราชการจะใช้คำว่ารถยนต์ ชาวบ้านทั่วไปจะพูดว่าลานนะครับลานหมายถึงว่ารถบัสเราเนี่ยคันใหญ่ๆเรียกว่าลานนะครับ แต่ส่วน รถยนต์เล็กๆเนี่ยก็จะเรียก แท็กซี่ก็ตะซี่ไปเลยนะครับ <coughs> หรือถ้าเป็นรถเก๋งรถอะไรเนี่ย ส่วนมากเขาจะเรียกชื่อไปเลยนะครับชื่อของรถรุ่นนั้นๆเช่น เช่นอะไรแคมรี่ รถไดโตโยต้าแคมรี่หรือรถเก๋งนี่เขาจะเรียกแคมรี่ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น รถที่โดยสารประจำทางระหว่างจังหวัดนี่ก็จะลานกรองนะครับลานกรองส่วนรถรับจ้างทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถแวนรถ เขาเรียกว่าอะไรรถไม่ประจำทางเนี่ยเขาเรียกว่าลานชนวหรือรถยนต์ชนวนะอันนี้เราก็จะไปถ้าสมมติว่าไปเงี้ยเราก็ เราก็ไปต่อรองราคาหรือเขาเรียกแท็กซี่ได้นะครับอันนี้ในกรณีที่ที่อยู่ไกลนะครับในในกรณีที่อยู่ไกลก็คือต้องต้องนั่งแท็กซี่หรือนั่ง นั่งรถโดยสารหรือก็นั่ง รถไฟลอยฟ้านะครับรถไฟลอยฟ้าที่บ้านเราเนี่ย ที่ประเทศกัมพูชายังไม่มีแต่ก็สอบถาม ชาวกัมพูชาหรือคนกัมพูชาแล้วจะเรียกว่ารถเพลิงนะครับรถเพลิงอากาศ นะครับหรือไม่งั้นก็จะใช้คำว่า รถเพลิง บี ที เอส ตรงๆไปเลยนะครับนะครับก็มีรถเพลิงกรอมใด รถเพลิงกรอมใดก็คือรถไฟใต้ดินนะครับ เช่นพวกสะพานลอยหรือสะพานคนข้ามเนี่ยเขาก็จะ สะพานทางด่วนก็ยัง ทางด่วนที่ที่ยกระดับอะไรเนี่ยเขาจะบอก ภาษาเขมรก็บอกว่าสเปียนอากาศนะครับสเปียนอากาศ ก็คือสะพานอากาศแปลตรงๆนะครับส่วนสะพานคนข้ามเนี่ยก็จะใช้คำว่าสเปียนฉลองนะครับเราก็จะพูดถึงไอ้ตรงนี้นิดหนึ่งทีนี้ว่าไอ้คำว่าเพลากับถนนเนี่ยครับบางทีเขาก็ เรียกบางทีเขาก็เรียกเพลา นะครับบางทีเขาก็เรียกถนนก็เหมือนบ้านเรานะครับเวลาถนนเนี่ยเราจะเรียกว่าถนนมิตรภาพ แต่เวลาภาษาราชการเราจะบอกว่าทางหลวงหมายหมายเลขนะครับเราเรียกว่าทางหลวงหมายเลขในภาษากัมพูเชียเนี่ยภาษาเขมรเนี่ยก็เช่นเดียวกันถนนสายต่างๆก็บอกว่าเพลาเจียดเพลาก็แปลว่า ทางนั่นเองแปลตรงๆตรงตรงคำนะครับส่วนคำว่าถนนก็แปลตรงๆว่าถนนเหมือนเหมือนภาษาไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าถ้าถนนเนี่ยคนจะเดินไม่ได้นะครับถนนเนี่ยเป็นสำหรับให้รถยนต์ขับอย่างเดียวถ้าเป็นเพลานะครับเพลาเนี่ยก็มันจะเป็นทั้งเพลาดาวเพลาลานนะเนี่ยเนี่ยคนเราสามารถที่จะเดินได้นะครับอันนี้ก็คือในลักษณะที่พูดถึงว่าเราจะสอบถามในเรื่องของ สถานที่และเส้นทางที่จะไป ถ้าสมมติว่าสถานที่ที่เราจะไปคืออยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะใช้คำว่าเขาก็จะบอกสมมติว่า ไกลไหมภาษาไทยว่าไกลไหมนะครับเราก็จะถามเขาว่าชงายเต ไกลไหมชงายเตนะครับไกลแปลว่าชงายไหมก็เตเน้นเสียงนิดหนึ่งชงายเตบอกว่าสมมติว่าเขาตอบว่าไม่ไกล นะครับไม่ไกลก็คือออดชงายไม่คือออดนะครับออด หรือจะใช้คำว่ามินชงายก็ได้มินก็ได้ออดก็ได้สองคำในใช้ได้ทั้งสองนะครับออดชงายก็คืออ่า ออดชงายออดชงายก็คือไม่ไกลที่นี่ไม่แน่ใจถ้าเราไม่แน่ใจว่าออดชงายมันจะประมาณเท่าไหร่นะสองร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรหรือสี่ร้อยเมตรหรือครึ่งกิโลอะไรนี่ก็ว่า ปนหมานชงายปนหมาน ประมาณกิโลเมตรหรือประมาณเมตรนะครับถ้าหากว่าเราถามว่าจะห่างจากที่นี่ประมาณกี่กิโลเมตรหรือประมาณกี่เมตรเราก็ถามดูนะครับสมมติว่าสมมติว่าเขาบอกว่าประมาณร้อยเมตร นะครับคือถ้าประหามุยโรยเมตรอ่า ประหามุยโรยเมตรก็แสดงว่าประมาณหนึ่งร้อยเมตรหรือประหาปรามโรยเมตรก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับอันนี้ก็ไล่ไปอย่างนี้นะครับถ้าหากเป็นกิโลก็ก็จะบอกประหามุยกิโลเมตรนะครับอันนี้ก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทีนี้ลักษณะการบอกบอกทางนะครับบอกทางที่ลักษณะที่จะไปสถานที่ตรงนั้นเนี่ย ก็จะบอกลักษณะการเดินการเดินไปนะครับ ถ้าหากเดินตรงไปเดินตรงไปก็ภาษาเขมรบอกว่าដើរទៅមុខត្រង់นะครับ สมมติว่าเดินตรงไปสิบเมตรหรือเดินตรงไปร้อยเมตรแล้วก็บอกដើរទៅមុខត្រង់មួយរយម៉ែត្រนะครับដើរទៅមុខត្រង់មួយរយម៉ែត្រอันนี้ก็เดินตรงไปหนึ่งร้อยเมตรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดินตรงนะนี่เดินตรงอย่างเดียวทีนี้ถ้าหากว่ามันจะมีคำว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ก็เลี้ยวซ้ายก็คือบอดชเวงบอดนะครับบอดชเวงนะครับบอดชเวงแล้วก็นี่ก็คือเลี้ยวซ้ายบอดสดัมบอดสดัมก็เลี้ยวขวานะครับอันนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ก็เป็นลักษณะอ่ามันจะมีสามคำก็คือเดินตรงไปដើរទៅមុខត្រង់เลี้ยวซ้ายบอดชเวงเลี้ยวขวาบอดสดัมนะครับอันนี้ก็คือแบบลักษณะอธิบายเส้นทางที่ที่เราจะไปให้ให้ผู้ที่มาถามเราได้ทราบนะครับ อันนี้ก็คือการถามเรื่องสถานที่
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា?
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ។
ចាសអរគុណ។
นอกจากนี้ก็จะมันจะมีแบบลักษณะว่า នៅឯណា នៅកន្លែងណាนะครับ เช่นว่าอารามกำแหงនៅកន្លែងណា នៅឯណាนะครับ สมมุติว่าលោកដឹងรามคำแหงទេដឹងមហាដឹងសាកលវិទ្យាល័យរាមកំហែងទេสมมติว่าถามเรื่องของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยก็บอกว่าស្គាល់នៅឯណា នៅឯណាก็บอกว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ต้องเล่ารายละเอียดก็คือต้องบอกรายละเอียดและสมมติว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยภาษาเขมรเขาเรียกว่าសាកលវិទ្យាល័យรามคำแหงต้องใช้คำว่าសាកលนะครับ เพราะว่าในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยมีคณะต่างๆเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าសាកលนะครับ ในแต่ละคณะเนี่ยภาษาเขมรเรียกว่ามหาวิทยาลัย ในนั้นก็เรียกว่ามหาวิทยาลัย ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าសាកលវិទ្យាลัยนะครับ อันนี้คืออย่างว่าสถานสถานที่ เช่นจะถามในเรื่องของสนามหลวงคำว่าสนามหลวงเนี่ยถ้าหากภาษาเขมรถามก็จะถามว่าสนามหลวงเรียกตรงๆและชื่อเนี่ยจะต้องเรียกตามชื่อจริงนะครับ เรียกตามชื่อจริง สนามหลวงនៅឯណាนะสนามหลวงនៅឯណាโอ้ทีนี้เราสมมติว่าสนามหลวงនៅឆ្ងាយก็บอกอ้าวทั้งนี้สนามหลวงอยู่ไกลนะครับ สนามหลวงនៅឆ្ងាយไปได้อย่างไรទៅបានយ៉ាងម៉េចโอ้ជិះតាក់ស៊ីទៅนะครับบอกว่าជិះតាក់ស៊ីទៅต้องนั่งแท็กซี่ไปนะครับ อันนี้ก็ เพื่อเรารู้เส้นทางเราก็บอกมันอยู่ไกลเราเดินไปไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องนั่งแท็กซี่ไปแล้วก็ในเรื่องของอต่อรองราคารถอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้ ได้อธิบายได้บอกไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือลักษณะถามสถานที่ในกรณีอีกอย่างหนึ่งเช่นเช่นเราถามสถานที่เรามาในตึกนะครับเรามาในตึกหรือตึกตึกหลายๆตึกอยู่ด้วยกันเนี่ยสมมุติว่าเราจะถามตึกตึกที่กำลังถ่ายทอดเนี่ยก็เรียกว่า ทอดสำเลงนะครับ อาเกียทอดสำเลงเนาแอนามันจะมีคำว่าแอนากับกันไลนาสองคำนี้นะครับ แอนาเนี่ยคือหมายความว่ามันมีหลายๆหลังที่อยู่ติดๆกันก็คือหลังไหนที่ไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็คือแบบลักษณะไปหาแอนา อาเกียมุยนาก็ได้นะครับเราจะถามระบุเจาะจงไปเลยก็ได้สมมติว่าในบริเวณนี้มีอาคารอยู่สามหลังเราก็จะถามว่า กระแลงทอดสำเลงตูรตัวเนอาเกียมุยนานะครับนี่สมมุติเราเข้ามาแบบว่าสถานที่บันทึกเสียงบันทึกโทรทัศน์เนี่ยอยู่อาคารหลังไหนเราก็ถามได้เขาก็จะบอกนู่อาเกียนู่อาเกียนี่อะไรกันว่าเขาจะชี้ออกไปสมมติว่าอาคารที่มีเลขก็จะบอกอาเกียเลขใบ เลขสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น อาคารที่มีตัวเลขอยู่นะครับ อันนี้ก็แบบลักษณะอยู่รวมๆถ้าคำว่ากนแรงกนแรงเนี่ยคือหมายความว่าเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยมันอยู่ในห้องห้องมันเยอะนะครับห้องห้องมันหลายห้องด้วยกันทีนี้เราจะถามว่าสมมติว่าเราจะถามห้องน้ำว่าบรรตุบตุกเนาบรรตุบตึกขนองเกียนี่เนากระแรงนาอ่าบรรตุบตึกเนากระแรงนาบรรตุบตึกแปลว่าห้องน้ำหรือก็เราจะว่าบรรตุบทอดสำเลงเนากระแรงนาบรรตุบทอดสำเลงเนากระแรงนาห้องบันทึกเสียงอยู่ตรงไหนนะครับกระแรงนานี่ตรงไหนคือห้องไหน หรือจะ หรือเราจะถามว่าบรรตุบทอดสำเลงเนบรรตุบนามวยบรรตุบนามวยอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราเราจะหาว่าถามให้แบบรวมๆแบบว่าบรรตุบทอดสำเลงเนากระแรงนะอันนี้เข้ามาในตึกแล้วเนี่ยเขาก็จะชี้บอกนู้นนู้นบรรตุบเลขนี่เลขนู้นเขาก็จะบอกเลยก็ว่าห้องห้องเลข บอกให้เราชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการสอบถามในสถานที่ก็คือ ก็คือเนาแอนะนะครับแล้วก็จะทราบไหมก็จะใช้คำว่าลูกดังเตนะครับดังเตแล้วก็ต่อด้วยสถานที่นั้นๆเนาแอนานะครับเนาแอนาส่วนเส้นทางที่จะไปนะครับก็มีดาตมุกตรองนะครับเดินตรงไปบอดเชวงบอดสดำ ถ้ากลับหลังล่ะกลับหลังก็คือตรอบตรอลอบกรอยนะครับตรอลอบกรอยนะครับแล้วก็ดาตมุกตรองตลับกรอยบอดเชวงบอดสดำนะครับส่วนจะมีอีกคำเส้นข้างเลอข้างเลอนี่ก็เป็นข้างบนสมมติว่าเรา เรามาในในห้องนี้แล้วเนี่ยเราต้องการไปหาใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยว่าเขาอยู่ชั้นไหนเนี่ยว่าโนเจนคังเลอโนเจนตีใบนะครับ เจนนี่ก็แปลว่าชั้นชั้นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับก็เจนตีมวยเจนตีปีเจนตีใบนะครับแล้วก็ห้องห้องที่ทลายห้องที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็บรรทุกเลขมวยบรรทุกเลขปีบรรทุกเลขใบในเราเราก็ อันนี้ก็โนแอนาได้นะครับก็บอกบรรทุก บรรทุกทอดสำเลงตัวตัวเนาแอนาเนาเนากระไลนะนะได้ทั้งสองอย่างนะครับบอกว่าเนาเนาจิตจิตดิอันนี้แสดงว่าเนาจิตจิตนี่ก็แสดงว่าไม่ไกลนะครับใกล้ๆนี้เนาชงายเนาชงายปีกระไลนี่คืออยู่อยู่ไกลจากที่นี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะคำที่บอก ทิศทางและก็สถานที่นะครับบอกทิศทางและก็สถานที่ในการสอบถามทิศทางและสถานที่ เพราะฉะนั้นไอ้ที่สำคัญที่สุดเมื่อเรา ถามเขาแล้วนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าเมื่อเขาบอกเส้นทางเราเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าอ้อกุลบาทโซมอ้อกุลก็ได้หรืออ้อกุลถ้าเป็นผู้ชายก็อ้อกุลบาทอ้อกุลเจริญก็ได้อ้อกุลเจริญบาทออกุลเจริญนะก็ได้นะครับมันจะมีออกุลก็คือขอบคุณธรรมดาออกุลเจริญแปลว่าขอบคุณมาก ออกุลเจริญนะแปลว่าขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาที่เมื่อเราสนทนากันจบแล้วก็จะใช้คำว่าออกุลนะครับ
คำศัพท์เบื้องต้นที่อาจารย์พลอยอธิบายการใช้คำและประโยคต่างๆไปแล้วนั้น ท่านผู้ชมลองทบทวนและนำไปใช้ได้เลยนะคะ และในช่วงนี้ก็มีคำศัพท์และสำเนียงภาษาเขมรมาให้ท่านผู้ชมฟังและพูดตามกันไปค่ะ ลองฝึกดูเลยนะคะ
សូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
ចាសអរគុណសូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
ចាសអរគុណសូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
ចាសអរគុណ
ต่อไปลองทบทวนแต่ละช่วงของแต่ละตอนดูนะคะ ฟังและพูดตามดูเลยค่ะ เชิญค่ะ
សូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
ចាសអរគុណសូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេសូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
ขอโทษคุณ คุณรู้จักโรงพยาบาลรามาธิบดีไหม ขอโทษคุณ คุณรู้จักโรงพยาบาลรามาธิบดีไหม
បាទខ្ញុំស្គាល់បាទខ្ញុំស្គាល់
ครับ ผมรู้จัก ครับ ผมรู้จัก
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណាតើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
โรงพยาบาลรามาธิบดีไปทางไหน โรงพยาบาลรามาธิบดีไปทางไหน
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះ
โรงพยาบาลรามาธิบดีไปทางถนนสายนี้ โรงพยาบาลรามาธิบดีไปทางถนนสายนี้
ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដល់ផ្លូវបំបែកជាបួន
เมื่อถึงสี่แยก เมื่อถึงสี่แยก
ដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូល
เดินข้าม ตรงไป เมื่อถึงวงเวียน เดินข้าม ตรงไป เมื่อถึงวงเวียน
បត់ស្ដាំបត់ស្ដាំ
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួន
เดินตรงไปอีก ถึงสี่แยก เดินตรงไปอีก ถึงสี่แยก
បត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្របត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រ
เลี้ยวซ้าย หนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย หนึ่งร้อยเมตร
មន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ
โรงพยาบาลอยู่ทางขวา โรงพยาบาลอยู่ทางขวา
ចាសអរគុណចាសអរគុណ
ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ
សូមទោសលោកតើលោកស្គាល់មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទេ
បាទខ្ញុំស្គាល់
តើមន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីនៅឯណា
មន្ទីរពេទ្យរាមាធិបតីទៅតាមផ្លូវនេះដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនដើរទៅមុខត្រង់ដល់រង្វង់មូលបត់ស្ដាំដើរទៅមុខត្រង់ដល់ផ្លូវបំបែកជាបួនបត់ឆ្វេងមួយរយម៉ែត្រមន្ទីរពេទ្យនៅខាងស្ដាំដៃ។
ចាសអរគុណ។
ภาษาเขมรไม่ยากเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ค่ะ และถ้าต้องการติชมรายการก็สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ อกุล ขอบคุณ จุมเรียบเรียจ้า ลาก่อนค่ะ